ก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะท่านผู้ชม หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้ เออ เป็นคลิปเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ที่ถ่ายส่งครูนะท่านผู้ชม แต่ว่าเผอิญว่าแสงมันไม่ได้ท่านผู้ชมก็เลยต้องได้มาถ่ายใหม่ฉากใหม่ แต่คลิปตัวผู้ตัวนี้นี่ คือมันผ่านมาแล้วนะ มันเป็นคลิปดองเออ ต้องทำใจว่าเป็นคลิปดอง อีที่ตัดผมอยู่นี่นี่ก็คือจะไปรอดอแล้วก็เลยตัดให้มันสั้นลง เพื่อเผื่อว่ามันจะไม่รกหูรกตาอันทหารเขาเดี๋ยวทหารเขาสิตำค้อนใส่นะท่านผู้ชม อืม นี่ ก็ตัดผมสั้นมันก็จะโบเกิงกัน อันนี้มันเล็กน้อยก็หนีไปข้างหลังนะท่านผู้ชมให้ความมันสบายไม่ชอบผมรุงรังเป็นปกติเป็นคนชอบมัดผมนะเออชอบมัดผมนะคะ เป็นคนชอบมัดผมนะ <laughs> โอเคพร้อมจะไปชมเบื้องหลังกันหรือยัง อันนี้จะแต่งชุดเป็นแนวแฟชั่นอินดี้เป็นทรงผู้ชายนะท่านผู้ชม โอเค ถ้าพร้อมไปชมเบื้องหลังกันแล้วก็ไปกันเลย บอกก่อนเลยว่าเบื้องหลังนี้จะไม่ได้พากย์จะไม่ได้คัดฉากอะไรแล้ว ก็จะทำเบื้องหลังแบบรีบๆเอานะท่านผู้ชม ไปละ ไปละ เฮ้ยไม่ใช่ไปนะ ไปชมเบื้องหลัง ฟึบ
ทดสอบทดสอบ test test test
ปลื้มใจจังเจอไม่ห่างกันตั้งเต็มตาหล่อนนั้นนะอยู่ไรไม่เคยซ้อซอตาดำก็ได้แต่มีเสน่ห์เป็นกองของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจำจันนะตัดสินใจ อู้เสียงพูดหลาย
มุมทางนั้นก็ว่าแสงโพดหลายบาดนี้ก็หามุมแสงที่มันบ่โพดหลายอยู่ก็โอ้โห มีการดูเนื้อด้วยนะครับผมดูเนื้อมันไปอ้าวดูเนื้อกันไปก่อนเอาจ้องจ้องจ้องเข้าไปเออสิได้ถ่ายบ่มื้อนี้อ๋อได้ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายแล้ว เริ่มแล้วบ่บาดนี้อุ๊ยลืม ลืมปงโทรศัพท์ไว้ถือบ่ได้อุ๊ยลืมเอาเอาบาดนี้เอาเออได้ถ่ายแล้วเออยืนแอกดีๆ
แสงแดดพอดีได้เนาะเต้นนำด้วยมันจังสีคือ
แอกแล้ว แอกแล้วพร้อมพร้อมแล้ว
มันจังสีคือหมู่บ้าน
พร้อม นี่โซ่สเต็ปไปก่อนหนึ่งทาเย็ดเคสองสามเริ่ม
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม อยากใจคนอยากลองอยากลองเป็นผู้สาวสมไม่ห้ามตาตะคมเป็นหนึ่งในล้านก็แล้วแต่ตาถึงมีอะไรกี่มันมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยคำเลยโอ้ว่าสาวไม่ห่างนายดาวมีดีลีเดอร์สมประการในที่คือสิ่งที่พี่ต้องการก็เคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเดินไกลมาแล้วคนก็ตามสร้างมันบ่วังสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอน้องเอ้ยไอ้บังเซยไม่ห่างนั่นแล้ว เดี๋ยวบ่
ได้ เอาพอเต้นได้
เออพอเต้นหน่อยหนึ่ง
เออหมู่ก็สิถามอีก
หนึ่งสอง มันมันโตขึ้นว่าอยากแรงโคตรเดียว
อ้าวคุณชายเพิ่นซ้อมเพลงแล้วโอ้สเต็ปแอลยี่เค นี่มีการยิ้มพร้อมโบกมือบ๊ายบายอำลาข้อยก็มาแล้วเด้อเอาลืมอีกแล้วข้อยก็ได้
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
พอดีมาถ่าย
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
โอ้ย มันสิถ่ายบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิขืนดอกเพิ่นเพิ่นขืนทอนอย่างไรเพิ่นอยากลองเลย
ได้ถ่ายอยู่ดอกอ้าวตั้งหลักคิดซะก่อนเริ่ม
หนึ่งสองสาม
เนาะมึง
นิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากรถอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมไม่ห้ามซาตากลมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีนาทีมันมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยก็เลยโอ้สาวไม่ห้างไหนดามดีดีดีเด้อสมการในที่คือสิ่งที่ต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะนั่นไงมาแล้วคนก็ตามทางมันมาวังอย่างสร้างมันมาห่างจังก็โทษน้องเอ้ยไอ้บังเซยไม่ห่างนั่นแล้ว
มื้อนี้ก็อาจสิบ่มีสเต็ปแอวลั่นปัดปานใดเด้อเพราะว่าแอวคุณชายเข็ดไปแล้ว
ว่าตรงเต้นเนี่ยนะหมู่บ้านเขาเต้นแบบเทพจัดเลยนะ นิยมนิยมนิยมมีแสนนิยม อยากแลอยากรถอยากลองอยากลองผู้สร้างสมไม่ห้างไม่ตาตะกลมเป็นหนึ่งในล้านแสดงตามีนาทีมันมาเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยเอ้ยโอ้สาวไม่ห้างนางอีดามไม่ดีดีเด้อสมการนาทีสิ่งนี้ต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะจนใจมาในคนก็ตามทางมันมาวังทางมันวางเด้อยอม เอา รอบสุดท้ายหนึ่ง
พันเทคแล้วมั้งนี่คาแต่หัวหลายอู้ตั้งใจแหน่
สองสาม อยากแรงรถอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมไม่ห้างตาตะกลมเป็นหนึ่งในล้านจะแล้วก็ตามีอะไรขี้มันมาเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยก็เมยโอ้สาวไม่ห้างนางอีดาไม่ดีที่เด้อสมการในที่สิ่งที่มีต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะไงมาแล้วคนก็ตามสร้างมันมาบังจังสร้างมันมาห่างจังก็ทอได้น้องเอ้ยไอ้บังเซยไม่ห่างนั่นแล้ว ได้อยู่ดอกได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
รอบสุดท้ายลองสองรอบขึ้นอยากแรงเลยอยากลองสองรอบเนาะ มาหนึ่งสองสามแลอยากรถอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมไม่ห้างไม่สาวตะกลมเป็นหนึ่งในล้านก็เลยก็ตาถึงมีละขี้มันมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยก็เอ่ยโอ้สาวไม่ห้างนางอีดามมีดีลีเดอร์สมการที่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะจนไงมาแล้วคนก็ตามสร้างมันมาพังต้องสร้างมันมาห่างจังก็ทอได้น้องเอ่ยไอ้บังเซยไม่ห่างนั่นแล้ว เอาอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามอยากแลอยากรถอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างไม่สาวตะกลมเป็นหนึ่งในล้านซะแแล้วก็ตา มีอะไรที่พันมาไม่เป็นปัญหาได้เลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลยคำเอ่ยโอว่าสาวไม่ห่าง <laughs> ดาวไม่ดีลีเดอร์สมการในที่สิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะจนไงมาแล้วคนก็ตามสร้างมันมาพังจังซามันมาห่างจังก็ทอน้องเอ้ยไอ้บังเซยไม่ห่างนั้นแล้ว โอ้ผ่านแล้วเว้ย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะท่านผู้ชมเอ้ยเราก็ฟังไปเรื่อยๆแต่ว่าท้องฟ้ามันก็เริ่มสิบ่โปร่งใสและมืดลงเรื่อยๆแล้วเราสิรอดบ่มื้อนี้คาหัวอีกแล้วเย็ด
ให้ได้รอบสุดท้ายแล้วมันสิเบิดแล้ว หนึ่ง ตายเสียงเบิด เสียงสิบ่มีแล้วได้บาทห่วยห่าเอ้ย
เราต้องเอาจริงแล้วบาดนี้โอ้
เสียง
เราต้องเอาจริง
นี่แม่งลืมเหมือนแล้ว
ต้องเอาจริงเอ้ารถมาไผล่ะอุ๊ยคันแน่ใครอะเรียกชื่อเราด้วยเหรออ้าวหันแล้วเออแม่น
ได้ ได้ไม่ได้ หนึ่ง เขาต้องดังๆเสียงกีตาร์คือดังวะ
หันเอาเริ่ม บาดนี้กูสิเริ่มตอนใดเอ้าบ่พากันเริ่มอีกหันหัวหันอวยอยู่หั้นล่ะเออเริ่มเริ่ม
หนึ่งเดี๋ยวมาไกลๆก็ได้ครับ หนึ่งสองสาม อยากเลงรถอยากลองอยากลอยเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างมาจ้าตะกมเป็น โอ้ย ฝากไปตัดละ
ถอยหลังกลับเดินหน้าถอยหลังสามถอยหลังสี่เอาหันหันบ่มีรถไผมาตั่วโอ้เริ่มได้ถ้าบ่มีรถไผมา
อยากเลงรถอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างมาจ้าตะกมเป็นหนึ่งในล้านจะได้ก็ตาถึงมีอะไรคิดมันมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างในดามีดีลีเดอร์สมประการในทิ้งสิ่งดีๆต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะจนไงมาแล้วคนก็ตามสร้างมันมาพังสร้างมันมาห่างจังก็โทษนะน้องเอ้ยไอ้บังเคยไม่ห่างนั้นแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่บ่
ว่าแล้วบ่ล่ะว่ามันสิค่ำก่อน
หนึ่งสองสามปลื้มใจจังเธอไม่ห่างจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอยู่ไว้มันเกินสองสองหน้าตาท่าทางก็เท่ได้มีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ็บกันนะถ้าจริงใจคนไหนที่ดูอันมันไฟของไรหลักลานนะไฟนะฟันบัวพันเลยดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างยังเจ้าดีกว่าสาวๆเรียนมอนออาคิดต่อเจ้าจันสาวแม่ห้างคนงามข้าแม่งเอ๋ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาเกิดแล้วนางนั่นเอ๋ยเคยแปลวเคยป้อนก็พ่อว่าก็เป็นตะคาตายหามจะไปก็บ่ฟังนะน้องเอ๋ยอ้ายมาเสยแม่ห้างคนไทย ได้อยู่ ขึ้นสำบายใจนะอ้ายฟังเสยแม่ห้างคนไทย ฟักนี่เฮาได้อยู่ เฮาได้บ่ว่าอ้ายฟังเสย
เอ้า เอ้าลืมว่าร้องเพลงซ้ำห่าเอ้ยรถแล่นผ่านเทื่อเดียวหนึ่งโอ้ยเบิ่งใหม่เบิ่งใหม่ช่วยกันเบิ่งเบิ่งแหมเบิ่งแหมเบิ่งแหม
อ้ายฟังเสย
เบิ่งเอ้ยดูอะไรนะดูอะไรดูอะไรสลันสลันทำอะไรสลัน
ได้อยู่
โอ
สำบาย้ใจเนาะ
ย รถกายบาทเดียวลืมดูเพลงเอ้ากายมาอีกแล้วพ่อใหญ่นี่อู้ย
เขาก็เอาอ้ายฟังเสยแม่ห้างคนไทยแล้วก็สิสำบายใจเด้อ
ได้ได้ได้ จำได้ละบาดนี้มาร้องต่อมาร้องต่อ
เขาสิเปลี่ยนเสียวพัง
อู
อ้ายฟังเสยแม่ห้างคนไทยเดี๋ยวเขาบอกเองได้เพิ่นสิสำบายใจ
้ เอ้า กูแนมหยังนั่นน่ะ หึ กูแนมหยัง ค้างสตัน
ฝ่าไป
ขอสตันห้าหกวิ อ๋อ รถมา โอ้ลืม บ่แม่นบ่แม่น คิด คิดเนื้อเพลงบ่ออก
ไม่เว้ย
เห็นบ่ล่ะ คาแต่คิดหลาย บ่ได้ร้องนำบ้านเขาจักเทื่อ ลืมซ้ำ
โอ้
เอาใหม่ เทคอีกแล้ว
ย
เทคที่เท่าใดแล้วก็บ่จักบาดนี้มามามาตั้งใจร้องใหม่
หนึ่งสองสาม
เอาเริ่ม
อ้ายน้องเคยแม่ห่างคน ไทย สำบายใจได้เขียนในไก่ได้พูดได้คุยมาว่าวสวยๆโตบางตัวหูเลยน้องเย็นนึกเป็นแม่ห่างได้บ่ได้ห่างคือโทประสบการณ์คงมาพอตัวพี่นี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากเลงรถอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างสร้างต่างคมเป็นหนึ่งในล้านเสลกตาถึงมีอะไรขี้มันมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยคำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนายดาไม่ดีลีเดอร์
แอมแอมบ่ผ่านอีกล่ะ
หนึ่งสองสาม
เริ่มใหม่อีกแล้ว
นิยมนิยมพี่แสนนิยมคำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนายดาไม่ดีลีเดอร์สมประการเดี๋ยว
เอ้า ลืมว่าขึ้นเพลงแล้วบาดนี้ เอาใหม่อีกแล้ว เทคที่ร้อยแปดแล้วอื้อ
หนึ่งสอง
เอาเอาอยู่นี่ละคำก่อนพอดี
หนึ่ง มามาตัวเนาะ
แฮงนี่เริ่มเริ่มเริ่ม
หนึ่ง เอาซ้ายเด้อหนึ่งสองสามคำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนายดาไม่ดีลีเดอร์สมประการ
เอ้า ได้ยินเสียงบักกะโพกแตก เอ้า บ่เป็นหยัง เว้าใหม่ ตัดออกก็ได้ละล่ะว่า
หนึ่งสองสามคำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสอง มันคือที่เสียงอยู่หนึ่งเอาไหมหนึ่งได้อยู่เป็นบ่ ห้องดังๆเลยเด้อ หนึ่งสองสามคำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนายดาไม่ดีลีเดอร์สมประการนะดีคือสิ่งดีๆต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะ โอ้ย
ตอนถ่ายคลิปนี้รถก็จักแม่นหลายคักแต่ตอนบ่ถ่ายนี่เงียบปานว่าป่าช้าคักน้อ
คำก่อนหนึ่ง หนึ่งสองสาม คำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนายดาไม่ดีลีเดอร์สมประการนะดีคือสิ่งดีๆต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะโดนไงมาแล้วคนก็ตามทางมันมาฟังต้องสาวมันมาห่างจังก็โทษน้องเอ่ยอ้ายบังเสยแม่ห้างนั่นแล้ว ได้แล้ว
สำหรับใครที่ชมเบื้องหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เห็นความเป็นมาแบบเบื้องหลังที่ไม่ได้ตัดอะไรเลย ไม่ได้ตัดออกแค่นิดหน่อยเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้ใส่ แต่ว่าถ้าใครจะชมแบบดีๆ ก็แนะนำไปที่ช่องแล้วก็ไปชม เอ็ม วี มันจะมีเขียนคำว่าส่งครูนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AKR ด้วยล่ะ ไว้เจอกันใหม่ละคลิปหน้า คลิปหน้าจะมาทำคลิปห้าวิธี แต่ว่า อืม น่าจะติดการไปรอดอ เดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปหนึ่งพูดการไปรอดอว่าไป ไปยังไง อาจจะไม่ได้ลงคลิปนานเลยแหละ หนึ่งอาทิตย์ครึ่งมั้ง ไปละ